สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมง NBT ช่วงเวลา 14 นาฬิกาค่ะ ตำรวจสามารถจับกุมกลุ่มวัยรุ่นผู้ต้องหาข่มขืนและปล้นทรัพย์สินผู้เสียหายบนเขาพระตำหนักเมืองพัทยาได้แล้ว โดยทั้งหมดให้การรับสารภาพค่ะ พลตำรวจโทธเนศ พินเมืองงาม ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 แถลงข่าวจับกุมนายสุชาติหรือชาติพลเภาอายุ 20 ปีนายปุณรัตน์หรืออ้ำน้อยนาฏอายุ 20 ปี และเยาวชนอายุ 17 ปี 2 คน คือนายเอและนายบีนามสมมุติ ผู้ต้องหาข่มขืนและปล้นทรัพย์ นางสาวส้มนามสมมุติ ขณะที่นั่งชมวิวกับแฟนที่บริเวณจุดชมวิว ใกล้ลานจอดเฮลิคอปเตอร์บนเขาพระตำหนัก เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี เมื่อกลางดึกวันที่ 22 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก่อนหลบหนีไป อย่างไรก็ตามตำรวจสามารถติดตามจับกุมได้ที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี โดยทั้งหมดให้การรับสารภาพ ส่วนทางด้านสมาคมโรคไตนะคะก็ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข เตรียมจัดกิจกรรมวันไตโลกกระตุ้นให้ประชาชนลดอาหารเค็ม เพื่อลดความเสี่ยงเป็นโรคไตเรื้อรังค่ะ นายแพทย์ภานุมาศ ยานเวชสกุลรองอธิบดีกรมควบคุมโรคกล่าวว่า องค์การอนามัยโลกเตือนให้ประเทศสมาชิก ลดการบริโภคเกลือลง30%เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายในการรักษาผู้ป่วยโรคไตวายเรื้อรัง และโรคไม่ติดเรื้อรังในขณะที่คนไทยบริโภคเกลือและโซเดียมสูงกว่าที่แนะนำถึง 2 เท่า สำหรับโรคเรื้อรังเช่นโรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ โรคอัมพฤกษ์ และโรคไต ซึ่งในรอบ 10 ปีที่ผ่านมาพบคนไทยป่วยเป็นโรคไตเรื้อรัง 17.6% และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นปีละกว่า 7,800 คน ทำให้ผู้เสียชีวิตก่อนวัยอันควร 1 ใน 3 คนสำหรับกิจกรรมวันไตโลกในปีนี้จัดขึ้นในวันที่ 15 มีนาคม ที่โซนเอเทรียมชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ตั้งแต่ 10 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา โดยจะมีการจัดกิจกรรมให้ความรู้เรื่องโรคไต การเปิดรับไตบริจาค และการสาธิตการทำอาหารสำหรับผู้ป่วยโรคไต ผู้ที่สนใจสามารถติดตามรายละเอียดได้เพิ่มเติมได้ที่ www.nephothai.org ปิดท้ายกันที่ข่าวต่างประเทศนะคะ เกาหลีใต้เดินขบวน เรียกร้องให้สหรัฐยุติการซ้อมรบกับกองทัพของประเทศ เนื่องจากหวั่นวิตกว่าอาจสร้างความไม่พอใจให้แก่เกาหลีเหนือค่ะ ชาวเกาหลีใต้ที่หวาดกลัวสงครามได้ไปรวมตัวกันด้านหน้าสถานทูตสหรัฐในกรุงโซล เพื่อเรียกร้องให้สหรัฐยุติซ้อมรบร่วมกับเกาหลีใต้ในทันทีเพื่อหลีกเลี่ยงการก่อความตึงเครียดบนคาบสมุทรเกาหลี เนื่องจากเกาหลีเหนือได้ขู่ไว้แล้วว่าจะทำสงคราม หากสหรัฐกับเกาหลีใต้ยังซ้อมรบร่วมกันต่อไป ล่าสุดนะคะเกาหลีเหนือได้ข่มขู่ซ้ำด้วยการทดสอบยิงขีปนาวุธ2ลูกตกในทะเลตะวันออกซึ่งมีขึ้นก่อนหน้าที่สหรัฐกับเกาหลีใต้จะเปิดฉากการซ้อมรบรวมนาน 8 สัปดาห์ตั้งแต่วันนี้ซึ่งจะเป็นการซ้อมใหญ่ทั้งทางอากาศทางบกและทางน้ำโดยมีทหารเกาหลีเข้าร่วมถึง 200,000 นายขณะที่สหรัฐมีทหารอเมริกันเข้าร่วมราว 3,700 นาย และกลับมาติดตามข่าวต้นชั่วโมงได้อีกครั้งในเวลา 15 นาฬิกาสำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ
ค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ ข้อที่ 7 เข้าใจเรียนรู้การเป็นประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขที่ถูกต้อง ข้อที่ 8 มีระเบียบวินัย เคารพกฎหมาย ผู้น้อยรู้จักการเคารพผู้ใหญ่
อุเบกขานี่แหละ คือมีใจที่ เป็นกลาง